ทำข้าวผัดให้ณดา
อย่ากวนป้าอ้อยนะ
ป้าอ้อยทำข้าวผัดให้ณดานะเนี่ยณดากินไหมณดากินข้าวผัดไหมผัดข้าวให้ณดานะเนี่ยอุ้ย
หอม หอม
จ้า
อย่าเพิ่งป้า อร่อยมากมาย
จะทำข้าวผัดให้ณดานะคะ
こんにちはสวัสดีค่ะอ้อยซังฮิดากะซัง in Japan นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำข้าวผัดไข่ค่ะ เป็นข้าวผัดสูตรอร่อยเลยนะคะ ข้าวแบบร่วนออกจากกันเลยค่ะอ้อยลงคลิปสั้นไปนะคะ ว่าอ้อยทำข้าวผัดไข่เพื่อป้อนณดานะคะ แล้วก็ผัดไปเผื่อน้านวลด้วยนะคะ ก็ให้น้านวลชิมด้วย แล้วน้านวลกินแล้วติดใจค่ะ บอกว่าอ้อยผัดยังไงเนี่ยทำไมอร่อยจังเลยหอมกระทะมากนะคะทำไมอร่อยจังเลยแล้วณดาก็กินเก่งมากเลยนะคะ วันนั้น แล้ววันที่ทำเมี่ยงปลาทูกินที่บ้านน้านวลนะคะน้านวลก็เลยอยากให้ทำข้าวผัดให้นะคะ จะได้ป้อนณดาด้วยค่ะ อ้อยซังก็เลยบอกว่าได้เลยสบายมากเลยค่ะน้านวลบอกว่ามีสูตรอะไรนะ อ้อยก็เลยบอกว่าสูตรความอร่อยนะคะ ก็คือผัดที่ไฟแรงๆค่ะ อันนี้นะคะที่ญี่ปุ่นกับตอนที่อ้อยอยู่คอนโดนะคะก็ใช้แต่เตาไฟฟ้านะคะ ไม่ค่อยชินกับเตาแก๊สค่ะ อันนี้หลังจากใส่น้ำมันไปนะคะอ้อยก็ใส่กระเทียมค่ะ เสร็จแล้วก็ตอกไข่ใส่ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยนะคะ แล้วณดาก็เดินมาค่ะ มาคุยด้วยนะคะ นี่นะคะตัวกวนของเรา
อะไรอะลูก ป้าอ้อยทำกับข้าวให้น้อง
ทำข้าวผัดให้ณดา
อย่ากวนป้าอ้อยนะ
ป้าอ้อยทำข้าวผัดให้ณดานะเนี่ยณดากินไหมณดากินข้าวผัดไหม
ณดากินไหม ไปนั่ง ยายเตือนไปไหนอะลูกยายเตือนไปไหน ยายเตือนไปไหนลูก ป้าอ้อยทำกับข้าวให้น้องมัมมัมด้วยนะ ป้าอ้อยขอบคุณนะบอกป้าอ้อยสิ บอกป้า ป้าอ้อย ป้าอ้อยทำกับข้าวให้น้อง ขอบคุณนะหอมป้าอ้อยสิหอมสิหอม
ไปหมดเลย ทำข้าวผัดให้ณดาจ้า เห็นไหม
โอ้ยทำข้าวผัดให้น้องณดา
ณดากินไหมณดากินข้าวผัดไหมหอมๆเนาะ
ป้าทำอร่อย ป้าทำอร่อยมากอย่าไปกวนป้านะลูกอย่าไปกวนป้าอ้อยนะคนเก่งนะรักไหมรักป้าไหมหอมสิ
ผัดข้าวให้ณดานะเนี่ยอุ้ย
หอม หอม
จ้า
จ้าอย่าเพิ่งป้า ป้า อย่าเพิ่งไปกวนป้านะลูกนะ ป้าอ้อยนะ
อร่อยแน่นอนเลยอร่อยไหม
อร่อยมาก
หลังจากดูความน่ารักของณดาแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพากย์เสียงข้าวผัดต่อนะคะ <laughs> หลังจากที่เราตอกไข่ใส่แล้วนะคะ ก็รอไข่เซตตัวค่ะ ขยี้ไข่ให้แตกออกจากกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ข้าวลงไปค่ะ เราก็จะผัดข้าวจนเขาร่วนแตกออกจากกันเลยนะคะ เคล็ดลับความอร่อยก็คือผัดใช้ไฟแรงๆนะคะ เพราะว่าจะได้กลิ่นกระทะที่หอมเลยนะคะอ้อยก็จะชอบผัดโดยใช้ตะหลิวหรือทัพพี2อันเลยนะคะ จากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ ให้ข้าวเขากระจายตัวออกจากกันค่ะ แล้วก็ให้ความร้อนเขาทั่วถึงกันทุกอนูเลยนะคะ แล้วเราก็จะได้ข้าวผัดที่หอมอร่อยมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ปรุงเครื่องน้อย มากๆเลยนะคะ หลังจากที่เราผัดไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ข้าวแตกตัวดีแล้วไข่เขาจะไปเคลือบที่ข้าวแล้วข้าวจะสีเหลืองๆนะคะ ข้าวก็จะสีสวยนะคะ แล้วก็แตกตัวดีมากเลยนะคะ อ้อยก็บอกว่าน้านวลเนี่ยได้ที่แล้วน้านวลลองชิมดูต่างกับที่น้านวลผัดไหมน้านวลก็ชิมดูนะคะน้านวลบอกอร่อยอร่อยน้านวลก็บอกว่าอร่อยอร่อยทำไมอ่ะยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยทำไมอร่อยอร่อยค่ะ เพราะว่าผัดแบบนี้นะคะ มันจะได้กลิ่นหอมของกระทะแล้วก็อร่อยมากเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มปรุงเครื่องนะคะ เราก็จะใส่แค่ซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวอย่างละ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตัดน้ำตาลไปนิดนึงค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ อ้อยก็จะใส่แค่นี้นะคะ ถ้าใครผัดข้าวเยอะก็จะใส่เพิ่มจากนี้ก็ได้นะคะ ตามความชอบของเราเลยค่ะน้านวลบอกว่าไม่มีซอสฝาเขียวนะอ้อยก็เลยว่าไม่มีไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เราก็ใส่ซีอิ๊วขาวแทนนะคะ แต่ว่าเราใส่ไปเยอะนิดนึงนะคะ ก็ใส่ไปซีอิ๊วขาวไป2ช้อนโต๊ะเลยค่ะ ส่วนผักนี้นะคะ เราก็ใส่รวมมิตรไปเลยค่ะ มีบรอกโคลีนะคะ มีแครอทค่ะ แล้วก็มีถั่วลันเตานะคะ ที่เก็บออกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสุกเกินไปนะคะ ก็เลยต้องเก็บออกก่อน แล้วก็จะมีกะหล่ำม่วงด้วยนะคะอ้อยก็บอกน้านวลกะหล่ำม่วงอ้อยไม่อยากใส่เลย เพราะว่าเวลาผัดแล้วสีกะหล่ำม่วงมันจะดูช้ำๆแล้วข้าวผัดเราจะไม่สวยนะคะน้านวลบอกไม่เป็นไรใส่ผักเยอะๆก็ดีนะดาจะได้กินผักเยอะๆแล้วก็มีวิตามินด้วยค่ะ จากที่เราปรุงเครื่องเสร็จนะคะก็จะใส่ผักที่แข็งๆอย่างเช่นแครอทช่วงนี้นะคะเราก็จะผัดให้เข้ากันจนผักเริ่มสุกนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือต้นหอมซอยค่ะ เราจะโรยต้นหอมซอยขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ แม่อ้อยก็เดินมานะคะ มาขอชิมด้วยค่ะบอกว่าหอมนะคะ แม่ก็ชิมไปอร่อยแล้วอร่อยแล้วนะคะอ้อยก็เลยบอกว่าเอาหอมมาเจ้เอาหอมมาเสร็จแล้วก็โรยลงไปนะคะ ผัดโคเลโคเลอีกสักรอบนะคะ แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นเลยนะคะ สูตรนี้พ่อปู่แม่ย่าที่ญี่ปุ่นก็ชอบมากเลยนะคะแม่ย่านี่ชอบสุดๆเลยค่ะ แล้วพอเสร็จแล้วน้านวลก็บอกว่าอ้อยมาปรุงพริกน้ำปลาให้น้านวลก่อนน้านวลบอกว่าอร่อยทุกอย่างเลยเนี่ยที่อ้อยทำนะคะพริกน้ำปลาอ้อยก็จะใส่น้ำปลานะคะ ใส่ผงชูรสและใส่น้ำตาลไปนิดเดียวค่ะ แล้วก็จะบีบมะนาวเยอะๆ แล้วอ้อยก็จะใส่กระเทียมหั่นบางๆนะคะ ลงไปด้วยค่ะ ความอร่อยจะอยู่ที่กระเทียมนะคะ แล้วก็ความเปรี้ยวของมะนาวด้วยค่ะ คือมันลงตัวสุดๆเลยนะคะ อาจจะแซ่บผงนัวด้วยก็ได้ <laughs> และแล้วข้าวผัดเราก็เสร็จแล้วนะคะน้านวลนี่ก็ชอบมากค่ะ
อร่อยมากมาย
ชิมอีกไหมยายอร่อยจริงๆไหม
อร่อยจริงๆจ้ะ
หอมเนาะมันหอมกระทะเด้
เออ หอมมาก สูตรนี้คือสูตรร้านอาหารใหญ่ๆเลยนะเนี่ย
แล้วอ้อยก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ
แล้วจะกลับบ้านแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฝนตก
นี่บ้านน้านวลนะ นาดา
หวานกับนี้ค่ะ โอ้ยข้างนี้หอมไปก่อน ข้างนู้น
ข้างนี้ ชื่นใจชื่นใจ
ยายเตือนยายรู้เลย ไป
ไป
และนาดาก็ร้องไห้ตามด้วยนะคะ น่าสงสารมากเลยค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย ไซโยนารา